สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lunee channel ค่ะ คลิปนี้พามาชม ต้นไม้มงคล ลิ้นมังกรเงินค่ะเพื่อนๆค่ะ ลิ้นมังกรเงิน กับม่านสายไหม ดูความมหัศจรรย์ของพันไม้นะคะ ตอนที่ปลูกใหม่ๆ ลิ้นมังกรเงินเป็นสีเงินเลยนะคะ ไม่มีลายใบ ไม่มีด่างเขียว ก่อนที่จะมาออสเตรเลีย ตอนนี้ครบ3 เดือนแล้วนะคะเพื่อนๆคะ รุ่นนี้ก็เปลี่ยนกระถาง แล้วก็วางไว้ หน้าบ้าน มุมนี้จะเป็นมุมที่ช่วงเช้าจะไม่ได้รับแดด แต่ว่าช่วงบ่ายแดดจะส่องถึง ลิ้นมังกรเงินตอนแรกวางรับแดดทั้งวันเลยนะคะ สีไม่มีเขียวปนเลยค่ะ ไม่มีลายด่างเขียวเลย แต่ว่าพอมาวาง อีกมุมนี้ที่รับแดดแค่ช่วงบ่ายก็ลายด่างเขียวสวยเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็แตกหน่อเกือบจะเต็มกระถางนะคะ ที่จริงกระถางนี้ที่ปลูก ย้ายมาปลูกกระถางนี้ก็แค่3ต้น ตอนนี้ที่ดูๆก็จะเป็น 5-6 ต้นแล้วนะคะ สวยงามมาก แล้วก็ปลูก ในกระถางเดียวกันรอบๆก็จะเป็นม่านสายไหม ม่านสายไหมเป็นไม้ประดับมงคลที่น่ารักมากนะคะเพื่อนๆค่ะ อยู่ได้ทั้งแดด 100% แดดเต็มวัน แล้วก็ร่มลำไร ถ้าได้อยู่ในร่มเขาก็จะเขียวสวยใบเป็นเงาเลยนะคะ เป็นไม้อวบน้ำที่ ถ้าเขา สายเขาหัก ที่เขาเป็นไม้เครือเล็กๆเนาะเป็นไม้อวบน้ำ เขาก็จะแค่แห้งในส่วนที่หักนะคะเพื่อนๆค่ะ แต่ว่าในส่วนยอดหรือส่วน ต้นก็จะไม่ตาย แค่เราเด็ดหรือตัดในส่วนที่แห้งออกแล้วก็ เอามาปักชำใหม่ก็จะ งอกงามได้เหมือนเดิม ชมความงามของลิ้นมังกรเงินนะคะ ลายด่างสวยมากค่ะเพื่อนๆค่ะ เหมือนเป็นพันธุ์ใหม่เลยนะคะ ลิ้นมังกรเงินเป็นไม้ที่พัฒนาสายพันธุ์มาจากลิ้นมังกรดั้งเดิมนะคะ ตอนที่ ออกมาใหม่ๆก็ราคาแรงเหมือนกันนะคะ ต้นนี้เพื่อนให้มาต้อง ขอบพระคุณเพื่อนมากๆนะคะ ให้ไม้มงคลมาก็ดูแลอย่างดี ชื่นใจเลยนะคะ เขาแตกหน่อยิ่งกอแน่นยิ่งสวยนะคะเพื่อนๆค่ะ Lunee เห็นที่นี่นะคะ ที่ออสเตรเลีย ในคลับนะคะ จะเป็นคลับใหญ่เนาะ เวลาเขาปลูก แต่ว่าเห็นที่เป็นลิ้นมังกรบ้านเรานะคะ ลิ้นมังกรดั้งเดิม ที่เป็นลิ้นมังกรทองและลิ้นมังกรเขียว เขาปลูกใส่กระถางใหญ่ๆ สูงๆ ตั้งโชว์ไว้ในอาคารที่ไม่ได้รับแดดเลย ได้รับแต่แสงนีออน ก็สวยงาม ก็ได้ไอเดียเลยนะคะ แต่ว่าไม่กล้าถ่ายนะคะ อันนี้จะเป็นหลานสาวถ่ายทำคลิปแล้วก็ส่งมาให้ ก็เลยจะห่างหน่อย แต่ว่าให้ดูทรงพุ่มของม่านสายไหม ที่ปลูกรอบๆข้างกอลิ้นมังกร ว่าสวยงามแค่ไหน เหมือนเป็นงานศิลปะเลยนะคะ สวยงามจริงๆ แล้วก็ไม่ได้ให้ปุ๋ยอะไรนะคะ ตั้งแต่รุ่นนี้มา3 เดือน แล้วก็รดน้ำก็ น้องก็บอกว่าเขามีเวลาเขาก็มาเนาะ อาทิตย์ละครั้งโดยประมาณ ได้รับน้ำแค่อาทิตย์ละครั้งนะคะ เพื่อนๆคะดูนะคะ ก็ยังงามงามนะคะ ธรรมชาติของ ต้นไม้พันไม้ เขาปรับตัวได้ค่ะ ม่านสายไหมปลูกลงใน กระถางแล้วแขวน แล้วให้เขาห้อยลงมา ก็สวยนะคะ แล้วก็ ปลูกข้างๆกระถาง ใหญ่แบบนี้ค่ะ เห็นที่นี่เขาก็นิยมทำเหมือนกันนะคะ กระถางใหญ่ๆ แล้วก็ ปลูกไม้ที่เป็นไม้เลื้อยเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ รอบๆกระถาง สวยงามน่ามองเหมือนกันค่ะ ตอนย้ายกระถางก็ ให้ปุ๋ยที่เป็นปุ๋ยน้ำที่ทำขึ้นเองที่มีส่วนผสมของไข่ ของเปลือกไข่ของไข่เปลือกไข่ แล้วก็ ยาคู น้ำซาวข้าว เครื่องดื่มบำรุงกำลัง ไข่ก็ใช้ไข่สด ส่วนผสมก็กะกะเอา งามอย่างที่เห็นค่ะเพื่อนๆค่ะ ตั้งแต่มา3 เดือนต้นไม้งาม งามทุกต้นเลยนะคะ ทั้งที่น้องก็มารดน้ำแค่อาทิตย์ละครั้ง ถ้ามีเวลาก็อาทิตย์ละ2 ครั้ง ก็ยังงาม ตอนเปลี่ยนกระถางก็ม่านสายไหมก็ไม่ได้เยอะแบบนี้นะคะ แต่ม่านสายไหมนี่ แตกกอแตกทรงพุ่มเร็วมากนะคะ เป็นสายห้อยย้อยลงมาแล้วก็ ถ้าเขาเลื้อยถึงดินก็ ขยายพันธุ์เร็วเลยล่ะค่ะ เพื่อนๆค่ะน่าปลูกค่ะ ก็มารีวิวให้ชมกันนะคะ 3 เดือนที่มาด้วยวีซ่าท่องเที่ยวออสเตรเลียเนาะ ต้นไม้ที่บ้านก็ยังเจริญงอกงาม ก็จะทำคลิปรีวิว ต้นไม้ที่ปลูกแล้วก็ทำคลิปก่อนที่จะมาออสเตรเลียนะคะ ให้เพื่อนๆได้ชมการเจริญเติบโตของต้นไม้ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ